มาแล้วสวัสดีครับพี่ พี่อะไรเนี่ย วันนี้มาอีกแล้วครับผมโอ้โห เอ๊ะเดี๋ยวรอก่อนรอคนก่อนนะครับมาสวัสดีครับใครเนี่ย อ้าวมาแก้ว วันนี้นะครับ มาแล้วครับผม ไม่ได้ไลฟ์นานนะครับ โหยังไม่มีใครเลยเนี่ยใครเนี่ย มาแล้วหนึ่งนะครับผมพี่ มาครับวันนี้โอ้โหไม่มีใครเลย วันนี้พามาดูนะครับวิเคราะห์ วันนี้พามาดูวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ สวัสดีครับมีใครมั่งเนี่ย มาวิเคราะห์ตัวเลขกันวันนี้ครับ วันนี้มีเรื่องเล่าอีกแล้วครับผม นะครับผม สวัสดีพี่อะไรเนี่ยณัฐชานะครับผมไปแล้วครับมาครับผมไม่มีใครเลยครับวันนี้ ลองไลฟ์สดดูครับโอ้โหขอบคุณครับที่กดหัวใจผมนะครับผม วันนี้มาดูนี่ วิเคราะห์ตัวเลขนะครับผม มาดูนะครับวิเคราะห์ตัวเลขวันที่16นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ใช้สูตรนี้ทีไรต้องมีหนึ่งเลขจริงไหมนะครับนี่ เขียนงวดที่แล้ว812ใช้สูตรนี้ทีไรต้องมีหนึ่งเลขจริงไหม นะครับ นี่ มีเลข12กับ18ออก72ครับผม แสดงว่าใช้สูตรนี้ทีไรต้องมีหนึ่งเลขจริงๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูครับ ก่อนอื่นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกเลขอะไรนะครับผม วันนี้ผมก็ มาอาราธนาหมูนะครับหมูหลวงปู่เสงวัดบางนานะครับ เกี่ยวกับโชคลาภค้าขายนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะมีเรื่องเล่าอะไรนะครับนี่ ใช้สูตรนี้ทีไรต้องมีหนึ่งเลขจริงไหมนะดูครับผม แชร์ไปพี่แชร์ไป ผมมาไม่นาน นะครับดึกแล้วนะครับผมนี่ งวดที่แล้วเนี่ยคำนวณเนี่ยใช้สูตรเนี้ย คำนวณได้เลข12แล้วก็เลข18นะครับ ก็เลยเขียนมาเป็นเลข812นะครับ ใช้สูตรนี้ทีไรต้องมีหนึ่งเลขจริงไหม มีจริงๆครับเลข2แต่ว่าผมลืมไปว่า มีพี่บางท่านบอกว่า เลข1นี่สามารถเขียนเป็นเลข7ได้นะน้อง ผมไม่ได้คิดผมก็ชอบแบบว่าตรงๆเลยไง ก็เลยเขียน ถ้าพี่เขาบอกว่าเลข1เป็นเลข7ได้นะโหเกิดเลย งวดนี้ไม่เกิดนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวมาดูงวดหน้าครับ แล้วผมจะใช้สูตรอะไรนะพี่ๆผมจะมาเล่าให้ฟังว่า เนี่ย ใครพี่ๆท่านใดที่อยู่ปทุม คนปทุมนะครับ จะรู้จักหรือไม่รู้จักกับผมไม่รู้นะแต่ว่าหลวงปู่เสงวัดบางนาเนี่ยเชื่อไหม หมูหลวงปู่เสงวัดบางนาเนี่ยเกี่ยวกับโชคลาภค้าขายผมเชื่อเลย ถ้าใครไม่เจอตัวไม่รู้นะครับ แล้วผมจะมาบอกว่า ใช้สูตรนี้ทีไรต้องมีหนึ่งเลขจริงไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูครับผมนี่งวดที่แล้ว เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนนะ เดี๋ยวผมโดน TikTok บล็อกไม่ใช่หรอก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมจะบอกเสมอนะครับเพราะว่าผมโดน TikTok บล็อกหลายรอบแล้ว ขอบคุณพี่ๆที่มากดหัวใจแล้วก็เข้ามารับชมผมด้วยนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกเลขอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่าผมจะใช้สูตรนี้ยังไงนะครับ ผมจะเท้าความไปก่อนนะ ที่ผมได้หมูหลวงปู่เสงมาเนี่ย ผมไปอ่านประวัติของท่าน เขาว่า เดี๋ยวมาฟังเรื่องเล่าเลย สูตรผมเหมือนเดิมครับผม ผมจะใช้สูตรนี้เสมอนะดูนะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าทำไมผมถึงต้องใช้สูตรนี้นะครับ นี่นะครับโอ้โหโคตรสวยอะ แล้ว ที่งวดนี้คือต้องงัดไม้เด็ดมาเลยเพราะว่ามันเป็นเลขที่ไม่น่าออกแต่ถ้าออกมาแสดงว่า สูตรนี้สุดยอดครับผมนี่เป็นไงดู ผมจะใช้สูตรนี้นะนี่นะ พี่ๆนะ ปึ๊กนะครับผมนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าใครไม่ทันนะพี่ ไปดู YouTube ย้อนหลังได้นะครับที่ ช่อง Regency Channel FC นะครับเดี๋ยวผมจะลงมาให้เดี๋ยวผมไลฟ์สดก่อนวันนี้ นี่นะครับแล้วก็ นี่นะครับ ใช้สูตรนี้ทีไรต้องมีหนึ่งเลขจริงไหม เนี่ย ที่ผมไปเช่าหลวงปู่เสงมาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ผมไปอ่านประวัติท่านนะครับ มีวันหนึ่งนะครับเกิดลมเพลมพัดพายุฝนกระหน่ำ ที่วัดบางนาหรือว่าทั่วทั้งปทุมเนี่ยนะครับ พายุฝนเนี่ยได้กระหน่ำลงมา ที่หน้าวัดนะครับแล้วก็ เป็นน้ำป่าไหลหลากนะครับ แล้วก็ได้มี หมูป่าตัวหนึ่งหมูป่าแบบเนี้ย เสียงร้องดังมาก แบบขออนุญาตนะ ผมอ่านมาอาจจะแบบว่า ผมจะพูดเป็นภาษาที่ผมเข้าใจนะคือ อะไรเนี่ย งวดนี้ได้อะไรคะเดี๋ยวรอก่อนพี่ทิพย์334นะครับ เดี๋ยวเล่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะผมก็ไม่รู้นะว่าหวยจะออกเลขอะไรนะพี่ แต่มาดูผมมาดูเรื่องเล่าที่ผมจะเล่าให้ฟังว่า ทำไมผมต้องเขียนเลขนี้ แล้วผมจะเล่าประวัติที่ผมได้หมู องค์นี้มานะครับคือผมไปอ่านในประวัติหลวงปู่เสงวัดบางนานะ คนจังหวัดปทุมต้องรู้ครับใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะ ผมไปอ่านในหนังสือประวัติมาแล้วผมก็จะมาเล่า ที่ว่าผมเข้าใจเองนะ วันหนึ่งมีพายุ ฝนกระหน่ำที่วัดบางนา สวัสดีครับพี่อะไรเนี่ยอนงวันนะครับถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆนะครับที่ กดหัวใจให้ผมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าเลยแล้วกัน ประวัติของหลวงปู่เสงวัดบางนาที่ได้สร้างหมูรุ่นนี้มานะครับ คือ มีพายุฝน กระหน่ำที่วัดบางนานะครับมีน้ำป่าไหลหลากมานะครับ แล้วก็ มีเสียงหมูป่าเนี่ย ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าเป็นหมูอะไรก็คือมันร้องอุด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 นะครับไหลมาตามน้ำพี่ เชื่อไหมที่หลวงปู่สร้าง หมูขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า เมื่อฝนพายุฝนได้ กระหน่ำเสร็จแล้วนะครับ จนหยุดแล้ว แล้วก็ ฟ้าก็โปร่งใสนะครับแล้วก็ มีแบบว่า น้ำก็หยดจากต้นไม้แล้วก็ใบไม้นะครับ หยดลงมาติ้งติ้งครับ มีหมูตัวหนึ่งเชื่อป่ะเป็นหมูป่า เดินโซซัดโซเซมาเนื่องจากว่า พัดมากับพายุ น้ำป่าไหลหลากมาที่หน้าวัดบางนาหลวงปู่เสงท่าน หลวงปู่เสงวัดบางนาท่าน แบบว่ามีจิตใจที่เมตตาก็เลยเลี้ยงหมูตัวนี้ไว้นะครับ แล้วหมูตัวเนี้ย คือหลวงปู่เสงท่าน ได้ เลี้ยงดูนะ แล้วหมูตัวเนี้ย ไปกัดกิน พืชไร่ของชาวบ้านนะครับ จนชาวบ้านอ่ะไม่รู้ว่าไอ้หมูป่าตัวเนี้ยมันเป็นของวัดบางนาเป็นของ หลวงปู่เสงที่เลี้ยงไว้ชาวบ้านเขาไม่รู้ตอนแรกอ่ะเพราะว่ามันไหลมากับน้ำป่า นะครับ ชาวบ้านก็เอาปืนลูกซองยิงเลย ปังปังปังยิงแบบ หลายสิบนัดครับผมเชื่อไหม ไม่ระคายผิวหมูป่าตัวนี้ นะครับ ก็เลยชาวบ้านก็เลย ไปหลวงปู่เนี่ย หมูป่ามันมากัดกินชาวบ้านเนี่ย ไอ้พืชไร่ชาวบ้านเนี่ย เดือดร้อนกันหมดเลยทั้งหมู่บ้านเนี่ย หลวงปู่เสงก็ อ๋อ หมูป่าตัวนี้หลวงปู่เลี้ยงไว้เองมันหลงมากับน้ำ ชาวบ้านก็เลย เชื่อว่า หมูป่าตัวนี้เป็นหมูป่าเขี้ยวตันที่ว่า ยิงไม่เข้า ชาวบ้านยิงเป็น10 นัดอ่ะพี่ๆใช้ลูกซองยิงอ่ะ อันนี้ผมอ่านจากประวัติมานะ แล้วผมก็มาตีความเอาแล้วก็มาเล่านะ เชื่อปะ โหแล้วงวดนี้นะพี่ๆเชื่อไหม มันเป็นเลขที่ไม่น่าออกเพราะว่าผมเลยต้องเอาของแบบ ของหลักต้องมาอาราธนาของแบบว่า สุดๆเลย คือ ถ้าออกมานี่ผมบอกเลย ใช้สูตรนี้ทีไรต้องมีหนึ่งเลขจริงไหมนะผมบอกเลย สุดยอดหลวงปู่เสงต้องไปหานะ อันนี้ ไม่ได้โปรโมทนะพี่ศรัทธาครับศรัทธาผม สวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับพี่อะไรเนี่ยโอ้โห จำหน้ากันไม่ได้เลยเปลี่ยนชื่อโอ้โห แหม เราว่าแล้วเลเวลระดับเลเวล9ด้วยนะแหม นิทานเรื่องอะไรคะ เล่าจนจะจบแล้วค่ะพี่เอ้ย เดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้นะพี่นี่ YouTube ช่อง Regency Channel FC นะ พี่มาไม่ทันแล้วผมมาถึงจนตอนที่ว่า หมูป่าตัวเนี้ยโดนชาวบ้านยิงนะครับ <laughs> โอ้โห ระดับเลเวล9มาดูเลเวล1ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับผมโอ้โหสุดยอดครับผม แหมไม่ธรรมดาจริงๆเลยพี่คนนี้นี่ พี่อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ ถ้าอ่านไม่ออกขออภัยด้วยครับผมโอ้โหระดับเลเวล9มาดูเลเวล1นี่นะครับโอ้โหขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวพี่ไปดูย้อนหลังนะพี่จ๋า มาถึงครับ งวดนี้มันเป็นเลขที่ไม่น่าออกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เนี่ย มีแค่2ตัวเลขเนี้ย ดูนะครับ นี่ ผมบอกเลยพี่เอ้ย ใช้สูตรนี้ทีไรต้องมีหนึ่งเลขจริงไหม แกล้งอ่านไม่ออกละสิโอ้โหพี่ครับอ่านไม่ออกจริงๆ <laughs> แต่จำได้ชื่อพี่ลีป่ะเนี่ย ใช่พี่ลีป่ะ จำได้อยู่คนเดียวเนี่ย นี่นะครับใช้สูตรนี้ทีไรต้องมีหนึ่งเลขจริงไหมแล้วเชื่อป่ะเลขเนี้ย ออกมากี่งวดแล้วพี่เอ้ย เลขนี้นะออกมา2งวดติดแล้ว ผมถึงบอกว่าผมต้องงัดแบบทีเด็ดมาเลยเนี่ย อาราธนาทีเด็ดเลย หมูโชคลาภนะครับ หมูตะกั่ว โอ้ยทำไมเธอเก่งเก่งนะเรา โอ้ <laughs> เก่งเรื่องอะไรพี่เดี๋ยวน้องถามก่อนเก่งเรื่องอะไร ผมไม่รู้นะ จำกันได้โอ้โหผมจำได้อยู่แล้วพี่ พี่มาคอมเมนต์ผมทุกรอบผมจำได้อยู่แล้วติด จำ ขึ้นใจเลยพี่เอ้ย เดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมาดูนะ จำชื่อได้โอ้โหครับผมแหมระดับเลเวล9จำไม่ได้เดี๋ยวน้องก็ ต้องไปติดตามเลเวล9ก่อนเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวกดติดตามยังไม่รู้จะได้เปล่านะ จะมาอีกงวดนี่โอ้โหขอบคุณครับผม โอ้โหพี่เลเวล3ก็มาขอบคุณครับ พี่ เลเวล9นี่ทำไงในสอนน้องเลยดิ น้องเพิ่งเลเวล1เองอยากรู้ว่าเลเวล9ทำมันยังไงนะ 9จะมาอีกค่ะโอ้โหขอบคุณครับผมที่ เป็นกำลังใจให้นะแต่ผมไม่รู้นะผมบอกเลยเนี่ยนี่มาดูนี่พี่ งวดที่แล้วนี่ เยี่ยมโอ้โหพี่เลเวล6ขอบคุณครับผม ใช่ใช่สอนด้วยโอเคครับผมโอ้โหเลเวล9เลเวล8มาหมดเลย สอนน้องๆเลเวล1ด้วยนะว่าทำกันยังไงนะครับจะได้แบบไอ้นี่ด้วยกันนะ จะมาไหม9ผมไม่รู้ครับพี่ ดูเพื่อความบันเทิงครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาไหมนะครับผม เดี๋ยวมาดูย้อนหลังเนี่ยผมบอกเลยผมใช้สูตรนี้ทีไรต้องมี1เลขจริงไหม งวดที่แล้วเนี่ยดูคำนวณได้1 2 1 8ก็เลยมาเขียน8 1 2นะครับ แล้วเชื่อไหม ใช้สูตรนี้ทีไรต้องมี1เลขจริงไหม นี่ มีเลข2จริงๆแล้วก็ พี่เขาบอกว่าเลข1เป็นเลข7ได้ผมก็ คนตรงเนาะซื่อๆเนาะ ได้อะไรก็เขียนไปงั้นแหละ นะครับ นี่ดูดิ แล้วมีเลข2จริงอ่ะดูดิ ออก72โอ้โหสุดยอด แล้วพี่ ใครอยากฟังอีกรอบไหม หรือว่าใครฟังไปแล้วใครอยากฟังเรื่องเล่าอีกรอบไหมเนี่ย ไหนคอมเมนต์มาให้ผมหน่อย อยากฟังเรื่องเล่าอีกรอบไหมครับ ผมเล่าไปแล้วพอดีพี่ๆไม่เข้ามาผมก็กลัวไม่มีคนดูไงผมก็เลยเล่าไปก่อนเลย ฟังไปแล้วครับโอ้ขอบคุณครับพี่ ไม่เป็นไรพี่ๆนั้นผมขอเล่าอีกรอบนึงแล้วกัน ให้คนอื่นได้ฟังด้วยนะครับที่มาที่หลังจะได้รู้ว่า ผมไม่รู้ว่าหวยจะออกเลขอะไรนะ9สวยมากครับโอ้โหขอบคุณครับพี่โอ้โหพี่อะไรเนี่ย ธนพัฒน์นะครับ เรื่องเล่าสนุกไหมเดี๋ยวผมเล่าให้พี่รีฟังเลยนะครับ บูชาแพงไหมคะ ก็ได้อยู่ครับผมแต่ว่า บูชาแพงไหมผมก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่แบบว่าเขาจะ คือ พระแท้นี่แพงแน่นอนครับเพราะว่าของเลียนแบบมันเยอะนะครับ แล้วก็ ผมไม่ได้มาขายนะวันนี้ผมไม่ได้มาขายพระผมก็มาเล่าเรื่องให้ฟังเฉยๆสนุกสนุกกันนะครับ แล้วมาดูนะครับ9392ได้ครับผม รูปหมูป่า ใช่พี่ลีเนี่ยหมูป่าเลยเนี่ย แล้วเดี๋ยวผมวันคนเยอะแล้วเดี๋ยวผมเล่าแล้วกันมา ผมจะเล่าอีกรอบนึงนะที่ผมได้สูตรนี้มานะเนี่ย สูตรที่จะเขียนเนี่ย ถ้าใครไม่ทันไปอยู่ย้อนหลังนะพี่นะ หมูป่าวัดไหนครับ หลวงปู่เสงวัดบางนาครับผมจังหวัดปทุมธานีครับผม เป็นหมู ที่ว่า อาบทองแดงรมดำแล้วมีของเลียนแบบเยอะมากครับผม 1 9 100 คูณ 100โอ้โห พี่เอ้ย ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะ สุดยอดเกจิใช่ครับผม คือ เดี๋ยวมาฟังเรื่องเล่าอีกรอบแล้วกันถ้าใครไม่ทันนะหมดคนเยอะละ ถ้าใครไม่ทันไปดูนะนี่ ย้อนหลังนะเดี๋ยวผมลงให้ไลฟ์สดนะ YouTube Regency Channel FC นะผมไปดูย้อนหลังได้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า หลวงปู่เสงวัดบางนาทำไมถึงสร้างหมูป่ารุ่นนี้แล้วเป็นหมูป่ารุ่นแรก ก่อนคุดหลวงปู่เสงวัดบางนานะ คุดที่ว่าแพง แต่ว่า หมูเนี่ยเกี่ยวกับโชคลาภค้าขายนะครับ ผมใช้ตลอด วันหวยออกนี่ผมอาราธนาตลอดอ่ะผมเชื่อว่า ทุกคนต้องมีสิ่งอาราธนาวันหวยออกมีใครมีอะไรมั่งแนะนำน้องได้นะ เดี๋ยวน้องไปหามามั่งนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะครับคนเยอะละ สูตรนี้ที่ผมได้มาเนี่ยผมจะใช้สูตรนี้นะพี่ๆนะนี่ผมจะเอาเนี่ยตรงเนี้ย พี่ๆลองไปคำนวณดูนะว่าใช้สูตรนี้ทีไรต้องมีหนึ่งเลขจริงไหมนะครับ เนี่ยผมใช้ตรงเนี้ยเนี่ย หวยออกมานะ6ตัวนะ เราก็เอา3ตัวนี้นะมาทำการนะครับ แล้ว ครับผมพี่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอันนี้ผมบอกก่อนว่าผมใช้สูตรนี้ยังไงนะ เนี่ยผมเอาพี่ลองไปลองเขียนดูนะตอนนี้เลยเขียนพร้อมกันเนี่ย3ตัวนี้มาแล้วก็มาทำการ บวกกันนะครับ นี่แล้วก็2ตัวนี้มาบวกกัน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ประวัติการสร้างของ แสดงว่าถูกทุกงวดเหรอคะ ไม่ผมไม่ใช่ถูกทุกงวดพี่ผมหมายถึงว่า ใช้สูตรนี้ทีไรต้องมีหนึ่งเลขจริงไหม ลองไปดูใน YouTube นะผมจะเขียนแบบนั้นตลอดนะครับเพราะว่า2ตัวผมมัน เอาแค่ตัวเดียวพี่ ตัวเดียวพี่ทำให้มาก่อนได้ไหมเอาเนี่ยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวดูนี่นะ เนี่ยอย่างงวดที่แล้วเนี่ยหวยมันออก6ตัวใช่ป่ะ ผมก็ เอาเนี่ย3ตัวนี้นะนี่ มาเขียนปึ๊กปึ๊ก แล้วก็มาบวกกันนะ แล้วก็นี้ตรงนี้มาบวกกัน แล้วก็จะได้เลขนี้มาเนี่ย1อันนี้บวกกันได้1 2ใช่ไหม อันนี้บวกกันได้1 8แล้วผมก็จะมาเขียน แต่แล้วแต่ความชอบนะ แต่ผมเขียนออกมาเนี่ยผมบอกถ้าใน YouTube แบบผมจะเขียนว่า ใช้สูตรนี้ทีไรต้องมี1เลขจริงไหม นะครับ แล้วสูตรเนี้ยเนี่ยดูดิผมเขียน8 1 2แล้วจะมีคลิปหนึ่งผมจะเขียน1 2 8 1แล้วก็8 2ครับ แล้ว มันมีเลข2จริงๆอ่ะพี่ๆเนี่ย2 7 2เนี่ยเห็นปะ พี่ๆลองไปคำนวณดูนะตอนนี้พี่ไปเอากระดาษมาลองคำนวณดูก็ได้ ย้อนหลังไปสัก 4-5 งวดก็ได้ว่ามีหนึ่งเลขจริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าอีกรอบนึงแล้วกัน ไหนๆก็คนเยอะละ หลวงปู่เสงวัดบางนาที่สร้าง หมูป่านี้ขึ้นมานะครับเพราะว่า วันหนึ่งที่หน้าวัดบางนานะครับ ได้มี ลมพายุกันโชกแรงมาก มีน้ำป่าไหลหลากนะครับ ที่หน้าวัดบางนา แล้วได้มีเสียง มีคนได้ยินเสียงหมูร้องอ่ะอุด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 นะครับ พอฝนได้หยุดตกหน้าวัดบางนานะ ได้มีหมูป่าตัวหนึ่ง คือว่า เดินโซซัดโซเซมานะครับที่ หน้าวัดบางนาหลวงปู่เสงเห็น ก็เลยเลี้ยงหมูป่าตัวนี้ไว้แต่ชาวบ้านไม่รู้ว่า หมูป่าตัวนี้ได้ พัดหลง มากับน้ำป่า มันไปกัดกิน พืชผักของชาวบ้านหมูป่าตัวเนี้ยเชื่อปะ ชาวบ้านเห็นเป็นหมูป่าก็เลย เอาปืนไล่ยิง เป็นสิบสิบนัดพี่ๆเชื่อไหม ขอ3ตัวตรงนะโอ้โหพี่แต่ผมทำได้แบบนั้นนะพี่เอ้ย ดูเพื่อความบันเทิงดีกว่าพี่ เอาตัวเดียวให้มาก่อนเดี๋ยวเอาตัวเดียวให้มาก่อนนะพี่ แค่ตัวเดียวมาก็ผมว่า ก็ได้อยู่นะ ถึงไม่มา2ตัวมาตัวเดียวก็ยังดีนะพี่นะ ใครโหเลขมีเป็น10ตัวมาตัวหนึ่งถือว่า ก็ใช้ได้นะ ชาวบ้านไล่ยิงหมูป่าตัวนี้พี่ๆเป็นสิบสิบนัดใช้ปืนลูกซองยิงสมัยก่อน เชื่อป่ะหมูป่าตัวเนี้ยไม่เป็นอะไรเลยไม่ระคายผิว นะครับ ชาวบ้านเลยมาบอก หลวงปู่หมูป่ามาจากไหนไม่รู้เนี่ยมา ยิง มากินพืชผักของชาวบ้าน พวกชาวบ้านไล่ยิงไปไม่กันระคายผิวเลยหลวงปู่ ก็บอกว่าอ๋อ หลวงปู่เลี้ยงไว้เองหลวงปู่สงสารมันโซซัดโซเซมา อันนี้ ผมเอามาแต่งเป็นแบบเรื่องของผมเองนะ แต่ผมไปอ่านประวัติมาว่าหลวงปู่เสงอ่ะเขาเลี้ยงหมูป่าแล้วหมูป่าไปกินชาวบ้านกินพืชผักชาวบ้าน เพิ่งเข้ามาค่ะขอดูวิธีหน่อยค่ะโอ้โหได้ครับผม ถ้าดูไม่ทันนะ ไปดูใน YouTube ย้อนหลังนะครับพี่ Regency Channel FC นะครับ มาครับวันนี้ อาราธนาเพราะว่าเลขไม่น่าออกเลยมา3งวดแล้วไอ้ตัวเนี้ยไอ้2งวดแล้ว ถ้ามาอีกงวดนะ ผมบอกเลยโอ้โหสูตรนี้มันสุดยอด มาครับผม พี่เขาขอมานะพี่อะไรพี่ปิ่นแก้วนะ งวดที่แล้วนะ วันนี้อาราธนานะ มันเป็นเลขที่ไม่น่าออกนะ ผมจะเอาเลขที่ออกแล้วนะ ของงวดที่แล้วนะครับพี่ ผมจะเอา3ตัวนี้นะ นี่ มาทำการนะครับ บวกกันนะครับ นี่ 7 2บวก7เป็น9บวก2เป็น11นะ แล้วข้างล่างออก09ได้9ผมถึงบอกไงว่า ผมไม่รู้ว่าจะมา โอ้โห แล้วตอนนี้ เลข สุดยอดครับผม ผมถึงบอกไง ถ้าใช้สูตรนี้ทีไรต้องมี1เลขจริงไหมนะ ถือว่าสุดยอดครับ หมูหลวงปู่เสงวัดบางนา มาครับผม ใครชอบเลขไหนก็แนะนำผมได้นะ แต่ผมตามสูตรนะ พี่ๆนะ ใครไม่ทันไปดูย้อนหลังได้นะ มาครับผม เฮ้ย โอ้โหโคตรสวย ดูดิ มาครับผม ผมอยากจะเขียนแบบทีตัวเดียวไปเลย แต่ว่าเขาบอกว่าให้เขียนกลับด้วย เดี๋ยวพอออกมาแล้วจะ หน้ามืดนะ <laughs> มาครับผม ใช้สูตรนี้ทีไรต้องมี1เลขจริงไหม นี่ โห สุดยอดเลย โห ดูดิ โคตรสวยครับ ขอ2ตัวนะ พี่ เอาตัวเดียวให้มาก่อน พี่ลี แล้วสอนน้องๆด้วยว่าเลเวล9ทำยังไง โอ้โห เสือซุ่ม สุดยอดครับผม มาครับ มาครับ แล้วก็ เอาตัวกลับไปด้วย ผมบอกก่อนนะพี่ๆนะ ไปดูย้อนหลังนะครับ YouTube ช่อง Regency Channel FC นะ ช่องผมจะเป็นเกี่ยวกับพระเครื่องกับตัวเลขนะ เพราะว่า ผมเชื่อว่าเวลาหวยออกทุกคนต้องอาราธนานะครับ อาราธนาพระเครื่องส่วนตัวของคนตัวเองนะ <laughs> ผมก็จะมาอาราธนาหมูนะ วันนี้ตัวเลขไม่น่าออกเลย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ กลัว TikTok บล็อก เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ดูเพื่อความบันเทิง ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกเลขอะไรนะครับ โอเค ตัวนี้สวย ตัวนี้อะไรพี่ยังไม่จบเลย พี่ลี ยังไม่จบ นี่ แหมน้องก็ต้องมีลูกเล่นบ้างแล้ว แหมไลฟ์สดทั้งทีเนาะ มาครับผม โอ้โห ใครไม่ทันไปดูย้อนหลังได้นะครับ เป็นไง หักมุมกันบ้างไหม โห โคตรสวย ไม่ หมายถึงเลข อ๋อ ขอบคุณครับผม เป็นไง เป็นไง ผมบอกเลย ใช้สูตรนี้ทีไรต้องมีหนึ่งเลขจริงไหมนะ ถ้ามาจริงนะ ผมบอกเลย โคตรสุดยอดอ่ะ เพราะว่างวดนั้นผมก็สุดยอดมาทีแล้ว โห มาได้ไงวะ โถตกใจเลย อะไรเนี่ย ซื้อแล้วจ้า มาแน่ๆ โอ้โห ขอบคุณครับพี่ พี่อรไทยนะ โอ้โห ขอบคุณมากผม โห อยากจะไลฟ์ต่อเนี่ย คนดูเยอะมากเลย ถ้าใครไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ YouTube นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์ผมนะครับ แล้วก็โหมีระดับเลเวล9มาดูเลเวล6เลเวล7เลเวล8มาดู อย่าลืมสอนน้องๆด้วยนะครับว่าทำยังไงนะครับ เราต้องซื้อลอตเตอรี่แล้วล่ะ ผมซื้อแล้วครับเรียบร้อยพี่ ผมบอกเลยอย่าซื้อเยอะพี่ เดี๋ยวไม่ถูกมาโทษกันไม่ได้นะ เลขฝันค่ะฝันว่าหวยออกโอ้โหสุดยอดครับพี่อะไรเนี่ย พี่หนูแนน เลขสวยค่ะโอ้โหขอบคุณครับพี่โอ้โหเลเวล2มาเว้ย พี่ก้อยคนสวยโอ้โห62ได้ครับผมได้หมดพี่ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกเลขอะไร ไลฟ์พระไม่มีใครดูเลยพอไลฟ์หวยโอ้โหคนมาดูจังเลย โหวันนี้โหคนกำลังเยอะเลย1ไม่น่ามาครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวน้องได้ไปปรับเปลี่ยนก่อนนะไปปรับเปลี่ยนเลขใหม่ก่อน น้องไม่ปิดกั้นอยู่แล้ว ใครบอกได้นะพี่ๆจะเอาเลขอะไรบอกได้นะเดี๋ยวเขียนให้ได้ นะครับ โหวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ อยากมีชีวิตดีๆมั่งจังงวดนี้ เหมือนกันครับพี่เหมือนกันทุกคน ป้ายทะเบียนรถพอดีจัดไปจ้ามันแน่นอนครับผม1,000,000%ค่ะ ให้มาเหอะพี่เอากี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ให้มันมา วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ คลิปนี้ถ้าพูดถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วอย่าลืมมาดู YouTube ผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะลงให้ ย้อนหลังไลฟ์สดเนี่ยใครอยากดูตัวเองอยู่ใน YouTube นะไปดูเลย261ขอบคุณครับผม ใครอยากเห็นตัวเองว่าเอ้ย ไหนจำไม่ได้แล้ววันนั้นคอมเมนต์รีเจนซี่ไปว่ายังไง เดี๋ยวไปดูใน ย้อนหลัง YouTube นะครับเดี๋ยวผมลงให้นะครับ วันนี้ก็ ขอ3ตัวได้ไหมโหพี่ตัวหนึ่งผมยังไม่รอดเลยพี่ ให้ตัวหนึ่งมาก่อนนะ จ๊ะพี่จ๋า โอ้วันนี้วันฝนตกด้วย วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับผมคลิปหน้าจะเป็นพระอะไร หรือว่าจะมีเขียนสูตรอะไรนะครับฝากติดตามด้วยนะผม